แย่แล้วค่ะ
เกิดเรื่องใหญ่
น้ำขุ่นคือตั้งแต่ทำสระมาเสร็จเนี่ยเป็นเท่าไหร่เดือนน่ะหลายเดือนแล้วอะ
สามสี่เดือนเลยมั้ง
น้ำมันจะใสสะอาดมากเลยอยู่มาเนี่ยเพิ่งตอนเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีน้ำก็ขุ่นขึ้นมา
ไม่รู้มองในกล้องเห็นไหมอ่ะมันจะขุ่น
มันขุ่นมันขุ่นปกติมันจะใสแล้วเราก็แบบเอาเดี๋ยวเด็กๆตอนเล่นเล่นได้ไหมทำยังไงดีแล้วเราก็ให้เขามา maintenance น่ะมาดูแลบำรุงรักษาใช่ไหมแต่มันยังไม่ถึงคิวไงแล้วเขาก็ยังคิวแน่นยังแบบเรียกมาไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าให้เราอ่ะวัดค่า พี เอช ดูก่อน
เออจะวัดได้ไงคะวัดไม่เป็น
เขาก็บอกว่าบอกคุณอู๋ว่าอ่ะคุณอู๋ครับที่บ้านคุณอู๋มีอุปกรณ์วัด พี เอช อยู่เป็นกล่องฟ้า
มีด้วยเหรอครับ
พี่อู๋ไม่รู้ตัวว่ามี
ไปหาดูมีจริงด้วย
มีเขาเอาวางไว้ให้แล้วก็ไม่รู้แล้วจะใช้ยังไงเนี่ย
อืม มันเหมือนเป็น เหมือนเป็นชุดมาตรฐานที่ควรจะมีติดไว้ ไง
Basic Test Test Kit ก็คือเป็น
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าเป็นเพี้ยหรือเปล่าเพราะตอนนี้เพี้ยมันบุกต้นไม้รีกวนยูอยู่ใช่ไหม
คือตอนเนี้ย ไอ้ต้นลีกวนยูอ่ะตอนแรก ก่อนหน้านี้เจริญงอกงามเพิ่งเพิ่งไม่กี่วันมานี้เองอยู่ดีๆก็เหี่ยวลงแล้วก็ใบอ่ะร่วงลงมาในน้ำใหญ่เลยร่วงเยอะแล้วก็ปรากฏอาม่าบอกว่าเพี้ยมากินอีกแล้วเพี้ยมากินอีกแล้วแล้วอาม่ามีเขย่าด้วยนะแล้วเพี้ยตกน้ำอ่ะ
งามฟูมาก เออไม่อาม่าบอกว่าเขาล้างใบไม้ให้แล้วล้างใบไม้เลยให้เพี้ยหลุดแล้วเพี้ยหลุดไปที่ไหนฮะ
เออ เออ ซึ่งเพี้ย
หลุดมาที่สระว่ายน้ำนี่เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะเพี้ยมันเลยขาวขุ่น
แล้ว ไม่รู้ว่ามันเลยขุ่นแล้วทีเนี้ย
แต่ปกติถ้าเกิดมันขุ่นเนี่ยมันผ่านระบบกรองวันนึงมันจะหายนะ
ใช่แต่นี่มันไม่หายไงมันมันขุ่นสองวันแล้วใช่ป่ะ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าพี่อู๋ก็เลยถามว่าแล้วอย่างเงี้ยมันมันใช้การได้ไหมสกปรกไหม
เขาบอกว่าน่าจะได้แต่ว่าเพื่อความสบายใจอ่ะลองเทสดูว่ากัน
เขาบอกว่าให้เอาวันนี้มา test ต้องได้ค่า พี เอช เท่าไหร่
ตามฟังแบบเร็วๆอ่ะไม่ทันเจ็ดจุดแปดป่ะแต่มันจะมีคู่มืออยู่แม่ดูคู่มือสิ
เจ็ดจุดแปดเหรอคือ เดี๋ยวดูคู่มือเพราะว่าค่า P อ่ะเปิดยังไงเนี่ย
เปิดดังกดเปิดอันนี้
ค่า อ๋ออ๋อข้างนี้ค่า พี เอช หก
ตอนเด็กเราเรียนนะ
ค่าพี เอชอ่ะเจ็ด เจ็ดคือกลางเจ็ดคือเป็นกลาง
เออมี เมื่อไหร่เป็นกรดนะน้อยเหรอ
กรด กรดน้อยด่างมากเหรอเห็นไหม ลืมคืนครูไปหมดละวิชาเคมี <laughs> ไม่ได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อน
กรด ตัวเลขน้อยเป็นกรดนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าให้มีไอชุด test มันจะมีเป็นแบบนี้และสีแดงเรียกว่า phenol red เอาไว้ test ค่า พี เอช ของน้ำแล้วก็สีเหลืองเนี่ยคือ โอ ที โอ เขาบอกว่าเป็นเอาไว้อะไรเนี่ย orthotolidine อะไรไม่รู้นะขอโทษด้วยถ้าพูดผิดเอาไว้ test ค่าของสารเคมีที่มันสามารถควบคุมแบคทีเรียในน้ำได้มันก็คือจะมีแบบใส่น้ำลงไปเนี่ยนะในนี้เขาบอกว่าให้ไปเอาน้ำเนี่ยอย่าเอาตรงผิวให้เอาลึกลงไปสักประมาณสิบแปดนิ้ว อืมโอ๊ย
ก็คือให้ถึงขีดใช่ไหมแล้วเทออก
เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะเกินเทออกหน่อยมานี่เดี๋ยวแม่เทให้ก็ได้ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวมันต้อง drop ไอ้น้ำยาลงไปตั้งห้าหยดอ่ะโอเคอ่ะสีเหลือง
อ่าพอดีแล้ว
ห้าหยด หนึ่งสองสามสี่ห้าเสร็จเราก็ปิดฝาจ้าอย่างนี้ สี่ ห้าโอเค
แม่คิดว่าไง
อืม ไม่รู้เลยอ่ะ
แปลว่าสีเหลืองอะน่าจะไม่รอด
สีเหลืองไม่รอดแน่เลยอ่ะเสร็จแล้วก็เขย่า เขย่าเข้ากันแล้วเนี่ยแล้วก็อ่านเลยคือตอนเนี้ย
อ่านยังไงอ่ะ
คือตอนเนี้ยเอ่อสีเหลืองอ่ะมัน มันจางมากมากกว่านี้อีกอ่ะจางแบบ มันจางจนไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ฮะมันทำไมมันจางจังอย่างสีแดงเนี่ยนะแม่ว่ามันอยู่ที่แป๊บนึงนะขอเล็ง
แปดจุดสองเลยอ่ะคุณแม่มันออกชมพูอ่ะ
ฮะ ใช่เราว่ามัน เออ
สูงตรงเป็นด่างใช่ไหม
ใช่ไหม
เป็นด่างแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้อ่ะแต่สีเหลืองอ่ะมันแบบมันไอเนี่ยมันไม่เหลืองอ่ะมันขาวอ่ะดาดขาวอ่ะมามาปิดข้างหลัง
เออใช่
เนี่ยมันออกเหลืองเห็นไหมมันไม่ขาว ส่วน ส่วน พี เอช เนี่ยแม่ว่า แปดจุดสอง อยู่อันบนสุดเลย
อืม
เออไม่ได้เป็นส้มๆแดงๆส่วนอันเนี้ยน่าจะต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสอง อีกต่ำมากอ่ะคืออะไรอ่ะ
อืม
เออ สรุปโทรไปถามผู้รู้แล้วก็คือว่าไอ้สีเหลืองเนี่ยไม่ต้อง test test ทำไมเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ระบบคลอรีนก็คืออันเนี้ยมันก็เลยแบบว่าไม่ไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวดู
เพราะว่าสามบ้านเราเป็นระบบ
ระบบเกลือแร่ให้ดูเฉพาะสีชมพูอ่าสีชมพูอ่ะก็แสดงค่าว่ามันเป็น
ระบบน้ำแร่
พี เอช แปดจุดสอง ก็คือมันเป็นด่างนั่นแหละจริงๆแล้วที่เหมาะสมมันควรจะเป็นกลางก็คือสีออกแดงๆอยู่ตรงกลางเนี่ยนะแต่ตอนนี้มันชมพูเป็นด่างก็คือถามเขาว่ามัน
อืม อืม
ลงเล่นได้ไหมมีอันตรายไหมเขาบอกว่าด่างไม่ได้ทำอันตรายต่อผิวเราฉะนั้นแบบว่าสามารถลงเล่นได้แต่ว่าก็คือที่น้ำมันออกขุ่นเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นด่างเนี่ยแหละสระบ้านเราอ่ะมันสระน้ำแร่ใช่ไหมทีนี้แร่ธาตุอ่ะมันอาจจะ balance ไม่ดีอ่ะมันก็เลยทำให้เป็นด่างเยอะก็คือเดี๋ยวเขาต้องให้ช่างอ่ะเขาเข้ามาแล้วว่ามันมาปรับ ตรงเครื่องปรับ balance อะไรให้มันให้มันหายเป็นด่างอ่ะแล้วมันก็จะใสเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ไม่ได้ปรับเครื่องเราก็มาเติมพวกน้ำยงน้ำยานู่นนี่
เติมเติมน้ำยาเติมสารเคมีที่เครื่องอ่ะ
อ๋อเขาบอกว่าจะเติมเกลือเกลือเป็นกรดใช่ไหม
เกลือ เออเออเออเกลือเกลือน่าจะเป็นด่างไหมว่าเกลือเนี่ยมันเป็นกลางนะ
เอ๊ะเกลือเป็นกรดหรือด่าง
คือ ยากมากเลยแต่ว่าเกลือที่เป็นกรดเป็นเบสก็มีคือเหมือนกับว่ามันจะมาทำปรับ balance ให้สระว่ายน้ำเราระหว่างนี้ก่อนที่ช่างยังหาคิวเข้ามาให้เราไม่ได้เนี่ยเราก็เล่นได้เขาบอกไม่เป็นไรใช่ไหมอ่าแต่ว่ามันก็อาจจะมีความขุ่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นะไม่เป็นไรนะโอเค
อืม
รอช่างต่อไป